สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็มาพบกับ เป้คุ้มกอไลด้วยครับนะ อันนี้จะมา ลุ้นเนื้อนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ รุ่น มีดหมอนะครับ มีดหมอ รุ่นมีดหมอคู่บารมีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ผมไปสั่งลุ้นมา จะมาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ เนื้อนะครับ เป็นยังไง ซีนเดิมๆเลยนะครับ ซีนเดิม แกะเลยนะครับ แกะเลย อืม แกะละ แกะยากไป ขอให้ได้ ขอให้โดน เหลืองเหลือง ชึบ อือหือ ลงยาแล้ว ปุ๊บ โอ้โห ดู ทองทิพย์ เป็นทองทิพย์หรือทองประทาน ขอบแดงนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวัง ดู สวยมาก หินอ่อคู่บารมี ข้างหลังเป็นเสือนะครับ เลขอะไร แปดสองแปดหรือเปล่า ห้าสองแปด นะ สวยนะครับ สวย อืม มีลงยาได้ดีไปกว่าครึ่งนะครับ สวยนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ